สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง เปิดมากะสิเห็นเลยพี่น้อง ทอดตีนไก่เนาะ หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง กะยังบ่แล้วเนาะ กินข้าวกับอุปลา ยังบ่แล้ว ยังมีกินต่ออีกพี่น้องเอ้ย ทอดตีนไก่ บ่แม่นเขยหล่าเป็นคนทอดดอกพี่น้อง บ่าวหมีเนาะ แต่ว่าเพิ่นยังย่างไปหาหยังเพิ่น ก็เลยมาพลิกแป๊บหนึ่งเฮาก็ได้ น้ำมันบ่อยากหลายปานใด โอ้ ไปใกล้บ่ได้พี่น้องเอ้ย แตก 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 แตกขนาดเลย
กระเด็นเนาะ กรอบไปเลย
แม่น
อันนี้มันโพงคือแล้วก็แตกต้ม
แต่มันเป็นน้ำเด้ เข้าไปใกล้บ่ได้
ประเภททอดนี่ลำบากเด้
อ เนาะ มันถืกน้ำเนาะ คันมีแป้งละแป้งรอบครอบไว้แล้วบ่เป็นหยัง อันนี้เบิ่งแน่
ทอดแป้งมันบ่อันนั้น
พลิกแล้วมันแตกโลด โอ้
อันนี้มันหนังมันโพง มันแตกตุ๊บตับตุ๊บตับ
แม่น อันตรายพี่น้อง
แต่ละเทื่อเป็น
โพง
โพงเป็นเปื่อย
ของความฮ้อนของน้ำมันเนาะ กะซ้ำไฟ ต้องใส่กระโตกน้อยรัดเอาพี่น้องเอ้ย มีแต่ทอดไข่แหละ ผู้มันบ่เป็นหยัง กานะ โอ้ อันตราย ต้มหน่อไม้นี่ก็ตั้งแต่คลิปก่อน คลิปนี้ยังบ่ปงอยู่ แม่นแห้งหมดแล้วบ่จักน้ำก็ได้
ต้มไว้นี่แหละ ไฟดับ
มันยังจืดคักเนาะ จักโลอีกหน่อยตีนไก่นี่ 2 โลบ่
จะ 2 โล
ตีนไก่ 2 โลพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเกิดสาวเอื้อยเพิ่น
ครบรอบ 25 ปี
เออ เบญจเพสบ่
แม่น
ครบรอบ 25 ปีพี่น้อง สาวเอื้อยเบญจเพส สงสัยสิได้ผัวกับบัดนี้แหละ อายุกับฮอดอัน 25 แล้ว
แต่ว่ายากมันกะง่ายอยู่ ง่ายกะง่าย
ย่างกะง่าย ทอดกะง่าย แต่ว่า
ย่างมันบ่มีไม้เสียบ
อึดไม้เสียบ
ถ้าบ่มีไม้เสียบมันย่างง่ายอยู่
แม่น
ปิ้งยากเลย
มันพลิกยาก น้ำมันเฮาก็จำกัดอีหลีเนาะ
ถ้าน้ำมันหลายมันถิ่มต้วมเลย
เป็นย่านมันบ่สุก บ่แม่นหยังดอก
สุกอยู่ แต่มันบ่กรอบ มันโพง
เออ
มันโพง
มันความฮ้อนเนาะ น้ำจิ้มแบบใดอันนี้บ่าวหมี น้ำจิ้มคือกินหมูกระทะนี้
แม่น ต้องน้ำจิ้ม บ่ ต้องน้ำจิ้มเผ็ด
ต้องน้ำจิ้มเผ็ดๆ เนาะ โอ้ เข้าใกล้บ่ได้พี่น้องเอ้ย เตรียมแล่น เพื่อจะแล้วหมด โอ้ย คันน้ำมันหลายแล้วใส่เทื่อเดียว อันนี้ได้เทื่อละหกเจ็ดตีน
หลายบ่ได้
ใส่หลาย
เขาทอด เห็นบ่ ทอดน่องไก่ทอดนี่ น้ำมันท่วมนะ เขาถิ่มต้วมลง มันสุกมันก็คือท่วม บ่ต้องไปคนมัน
แม่น
อันนี้น้ำมันบ่ท่วม ไปคนไปคนมา
ก็แตกใส่เจ้าอีกเนาะ แตกใส่เจ้าของอีก แบบน้ำมัน
น้ำมันท่วมมันก็ มันฟูขึ้นมาเลยอะ
เวลาเขาป้อนลงไปแล้วมันก็ลิบลงไปเนาะ มันอันตอนมันดิบน่ะ แป๊บเดียวมันก็ฟูขึ้นมา มันสุก ของเฮาบัดคือว่าแล้วพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละ มันมืดแล้ว ร้านเขาเจ้าก็ปิดหมดเลย บ้านเฮานี่ประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่งเขาเจ้าก็ปิด มันบ่คืออยู่ทาง
แต่เขาขายก็
แถวเมือง
สองตีนนี่ 5,000 พุ้นเด้อ
นี่ได๋
หรือว่า 20 บาทก็ขาย อ๋อ บ่ได้ถืกๆ
ป๊าดโธ่
เขาเสียบสองตีนย่าง
ราคามันขึ้นแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
มื้อก่อนมื้อซืนเนี่ย 100 หนึ่งอะ 70,000
100 หนึ่งนะ 70,000 เงินนั่นได๋ ข้อยนึกว่าสูงสุดแค่ 50 70 พุ้นนะ ป๊าด
ก่อนมื้อนั้นน่ะข้อยไปยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าน่ะ 60,000 ยามมื้อแลงไปช่วงค่ำๆ น่ะ 65 ตื่นมาเพราะว่า 70,000 ไปปากซองอีกรอบ ป๊าด ก็เลยว่าบ่แลกดีกว่า แลกไปกับลุบ
บาดนี้เด้ซะ
มันลงแล้ว
ลงเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
40 กว่า
โอ้ย คันแม่นแลก
โตนลงแฮงเลยบู
คันแม่น
ปกติก็บ่เคยเห็นลงปานนี้
เออ ลง 30,000 เลยซะว่าเนาะ ป๊าด
บ่เห็นว่าเขาเจ้ายังบ่ออกมาตรวจสอบเนี่ยว่ามัน 10,000
โดย โอ้ย โตนลงแป๊บเดียว
แม่นแท้ละแลก
แสดงว่าเศรษฐกิจทางเฮากำลังสิดีเลยพี่น้อง เงินก็เริ่มลดเนาะ จากที่ขึ้นปานหยัง ตอนนี้ก็เริ่มลงแล้ว ลงหลายอีกเด้ บ่าวหมีว่าร้อยละ 70 บัดนี้เหลือร้อยละ 40 ปลาย ถือว่าลงไปประมาณ 20 กว่าพัน คันฮู้แนวนี้ไปแลกไว้เด้เนาะพี่น้อง <laughs> คันมีเงิน
มื้อละ 165 ไปแลก แต่แลกบ่หลาย แลก 2,000 มื้อมา 70 โอ้ย บอกบ่แลกดีกว่า
หลุบแล้วบ่
ขึ้นซุมื้อเนาะ
คิดว่าหลุบแล้ว 2,000 น่ะก็เนาะ
แต่กี้นะ แต่กี้นะแลกเทื่อละหมื่น
โดย
แต่เท่าไหร่วะ
ร้อยละ 30 บ่ 35 40 บ่
เออ 40 48 49 โอ้ย เห็นมันขึ้นสูง บ่เคยสิขึ้นสูงปานนั้นเนาะ
โดย
แลกเทื่อละหมื่น
บาดนี้ไปเห็นก็ขึ้น
ขึ้นเรื่อยๆ
หลุบ
50 60 โอ้ย บ่แลก
บาดนี้ลงแล้ว เอ้ย ได้กำไร ผู้เจ้าแลกไว้ตอนนั้นนะ 65 นะ ได้กำไรหลายเติบ คันฮู้แนวนี้ โอ้ ไปแลกไว้จัก มีเงิน 100,000 ก็ไปแลก 100,000 นี่ โอ้ย กำไรเคิ่งต่อเคิ่ง
แต่ว่ามันก็ดีแล้วแหละ
ดีแหละ คันเงินลงนะ
แต่ว่าคือหมูนี่ หมูในตลาดนี่ มันขาย 65,000 โลหนึ่ง
เออ
เออ เฮาแลก 100 65,000 มื้อนั้นไปซื้อหมูตั้ง 4 โล 5 โลมากินหมูกระทะ
ถืกโลละ 100
โลละ 100
เออ คันเอาเงินบาทซื้อนะโลละ 150 เออ ว่าเงินกีบผัดบ่ขึ้นเนาะ
ถูกเนาะ มันก็กลายเป็นถูก
เออ เป็นถูก เงิน คันเอาเงินกีบซื้อนะถูก แต่คันเอาเงินบาทซื้อนะส่ำเก่าปกติ โอ้ย แต่ว่าเนาะ น่าเสียดาย คันแม่นเฮาฮู้จักว่ามันขึ้นแล้วมันสิลงนี่เนาะ เฮาไปแลกเงินไว้
แลกมาจ้างเขาเจ้า
แลกจากมี 100,000 ก็แลก 100,000 โอ้ ได้กำไรเคิ่งต่อเคิ่ง หาเงินง่ายแล้วแหละ อันนี้มันผัดบ่ฮู้เนาะ แต่ว่าดีพี่น้องเอ้ย มันลงเนาะ เงินเฮามันเฟ้อแฮงในประเทศเฮานี่ตอนนี้ แต่ตอนนี้เริ่มลงแล้ว
เขาเจ้าตรวจสอบหรือยังไงแหละสักอย่างเนาะ
แม่น
เฟ้อแฮง
ยังบ่ทันเคิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย
ว่าสิจบ
เพื่อสิแล้ว เพื่อสิหมด เพื่อสิได้กินประมาณ 4 ทุ่ม โอ้เนาะ โอ้ย จะปรุงอยู่กี่หน่อย ปรุงอยู่
ใส่รสดี
เออ ใส่รสดีนะพี่น้อง เฮาคิดว่าบ่ได้
แต่ว่าเอาไปต้มยำก็แซ่บเด้อพี่น้อง ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่เนาะ
ต้มแซ่บนะเนาะ ต้มยำซุปเปอร์นะ ข้อยว่าแซ่บเด้ แซ่บกว่าเฮามาทอดนี่มันเหนียว
เอาไปต้มแล้วบางทีมันกรุบๆ มันนะ
มันเปื่อย มัน โอ้ย ยอมรับว่าแซ่บ
เขาเจ้าขายกรุงเทพฯ ก็ประมาณสี่ตีน
เออ สี่ห้าตีนนี่แหละจานหนึ่งนะ
30 35 พุ้นนะ
แม่น คันเดี๋ยวนี้ข้อยว่าสิขึ้นกว่าหั่นเนาะ
ตั้งแต่
อันนั้นสมัยตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว เว้ายังช้า
แต่กี้มันบ่ได้ของบ่ได้
ยังไวเนาะ แม่น เคยไปอยู่ร้านอาหาร
ขนาดหมูซุมื้อคิดเบิ่งอยู่ไทยก็ 200 200 กว่า
โลหนึ่งนะ
เออ แพงกว่าลาวตั้งหลายเท่า
เออ แพงกว่าบ้านเฮาอยู่อันนี้ บ้านเฮายังว่าถืกได้ โลสูงสุดนะพี่น้อง โลละ 150
แต่บ้านเขาขายกัน 150 แต่ว่าไปซื้อปากซ่องมัน
มันก็สิแพงกว่าบ่หรือถืก
ถืก
เออ อยู่ปากซ่องมันถืกกว่าบ่
มันถืกเด้
เออ
แบบโลละ 65 พันจังซี่นะ
โดย
100 กว่าบาทนะ
ประมาณ 120 130 เนาะ บ้านเฮานี่ถือว่า
แต่อีกอย่างนะ ทางไทยเนี่ยเขาเจ้าขายหมูเนี่ย ขายหมูขายไก่หยังแล้วแต่ เขาสิแยกชิ้นส่วน
เออ มันแพงย้อนแนวนั้นแหละข้อยว่า
คือสันนอกก็ขายสันนอก สันใน สันคอ ซี่โครง สามชั้นจังซี่ สะโพก เขาสิแยกขายทุกส่วน แล้วก็คนละราคา
แม่น บ้านเฮานี่อันเดียวกันหมด
คือหมูสามชั้นนี่ก็แพง อยู่ไทยแพงสุด กับสันคอหยังแพง แต่บ้านเฮาเพราะว่าขายราคาเดียวกันเบิด
ราคาหมด
ทุกส่วนขายราคาเดียว
คันแบบว่าอันนั้นก็พัน อยากซื้อแต่เนื้อ ลางเทื่อก็มีกระดูกนำ เพราะว่าเขาเจ้าขายแบบมั่วเลยพี่น้อง แบบว่าราคาเดียวหมดโตเลย บ่มีการแยกส่วนเนาะ มันยาก เขาเจ้าว่า บ่มีการแยกเนื้อติดมันหรือว่าอิหยัง อันเดียวกันเลยนะ
บ่ แต่ว่าอันนี้เฮาสั่งว่าไปซื้อกะเอาซี่โครง ซี่โครงก็ราคาเดียว แต่จริงอะซี่โครงอะแพงเด้
แพง มันมีกระดูกอ่อนเนาะ
กระดูกอ่อนเนี่ย ซี่โครงกระดูกอ่อนแพง กับสามชั้นอะแพง อยู่ไทยนี่แพง แพงกว่าพวกเนื้อมันอีก แต่บ้านเฮาว่าราคาส่ำกับเนื้อ
แม่น เรื่องของเรื่องนะ บ้านเฮานะก็ส่ำกับเนื้อนะ ข้อยว่าอีกหน่อย ของสามชั้นคนบ่มักกินเด้ คันไปแยกขายน่ะเนาะ ไผก็ซื้อแต่เนื้อมัน มันสิบ่ได้ขาย อันหนังมันน่ะนะ เว้าง่ายซะ มันมันน่ะ บัดทางเขาเจ้าอยู่พุ้นผัดคะน้าหมูกรอบ มันก็เลยได้ขาย ทางบ้านเฮาคันบ่ขายแนวนี้บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย บ่มีไผมักกินเด้ หนังมัน เพราะว่าบ่ค่อยผัดบ่ค่อยทอดกันเนาะ ซื้อมาก็มีแต่กินหมูกระทะ หรือว่ามาปิ้งมาย่าง บ่ได้มีแบบว่าผัดนั่นผัดนี่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็เลยบ่ได้แยกขาย ไคแต่มีแนวบัง
เกาะกำบัง
เกาะกำบัง คันไผหิวข้าวนี่ โอ้ย ตาลายเลยพี่น้องเอ้ย ปานนี้ แม่น ใช้เวลา
มันทอดแป้งมันก็แล้วแต่เหิงแล้ว
มันก็สิไวเนาะ
ทอดแป้งน่ะคือแป้งมันกรอบแล้วเอาออก แต่ว่าอันนี้มันก็มันสุกอยู่ แต่มันบ่ได้กรอบมันนะ
แม่น
มันสุกคือเฮาลวก
คันแม่นลวกกินก็จะว่าง่ายเนาะ มันน้ำหลาย ต้มมันผัดบ่อยากแซ่บ
คนละอย่าง
เออ มันผัดรสชาติบ่คือกัน อันมันจาง
ทอดกับต้ม
อันคันเฮาต้มนี่มันสิออกจาง
เฮาทอดมันแห้งๆ เด้
โดย
นั่งรออีกจัก 2 ชั่วโมง
<laughs> กินน้ำไปก่อนบ่
นอนรอก็ได้เด้
อ กินน้ำไปก่อนเด้อพ่อใหญ่ กินน้ำก่อนพ่อใหญ่ เฮาก็แล้วไปเคิ่งหนึ่ง ยังอีกเคิ่งหนึ่ง โอ้ย ก็หมดแล้ว คนลงหลาย อันนี้เฮาก็ได้ประมาณ 20 กว่าตีน
บ่ เอามากินโลด เอามากินโลด อันนี้ก็มันอันนั้นแหละ สองจานสามจานแล้ว เอามาแต่งกินโลดแล้ว อันนี้ก็ทอดปลาไว้แล้วก็มาคนเอา
โอเคพี่น้องเนาะ ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี